เอาพูดถึงมาร่วมงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับวันนี้
จริงก็อย่างแรกก็มาแสดงความยินดีกับ Bvlgari แล้วกันครับที่ที่เราก็มาเหมือนมาเปิด
ครับ มา celebrate ครับเป็นแบบว่าเทศกาลเป็น
ใช่ครับ
festive ก็วันนี้ก็มาเปิดไฟนะครับต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ได้เจอแฟนคลับด้วยครับน่ารักมาก
ใช่ ใช่ครับใครว่างๆมาพารากอนก็มาได้ครับที่ลานพาร์คพารากอน
ครับ
ครับ
แผนคริสต์มาสปีใหม่ตัวเองสองคนไปไหนกันไหม
ผมยัง no plan ครับตอนแรกมีล็อกคิวถ่าย ก็เลยยังไม่ได้ไปแต่เพิ่งคืนคิว
ครับ ของผมก็มีแผนไว้แล้วครับก็น่าจะไปเที่ยวหาที่หนาวๆเที่ยวครับอืมครับผม
ประเทศไทยก็หน้าหนาวนะ
อะไรนะครับ
หนาวหนาวที่ไหน
ที่ไหนหนาวหนาวที่ไหน ที่หนาวหนาวเนี่ยที่ไหน
ที่ ญี่ปุ่น <laughs> ครับผม
ก็คือเจอนานิที่นั่นแน่นอน
เจอผมที่นั่นแน่นอนครับอยู่แถวๆนั้นเลยครับ
ยาวๆถึงเขาดาวน์แล้วปะคะ
<laughs> ยาวเลยครับยาวเลยถ้าไม่ถ้าไม่ติดต้องกลับมาถ่ายซีรีส์ก็ยาวยาวกว่านี้เลยครับ
ก็คือไม่มีแผนกลับ
มีอยู่
อยู่ยาว
<laughs> ต้องกลับมาทำงานอยู่ครับ
ซีรีส์เมื่อกี้เนาะของเราสองคนเรื่องของเราสองคนไปถึงไหนยังไงแล้วบ้างคะ
จริงๆกำลังจะ
กำลังจะเปิดกล้อง
อ่าเพราะว่าจริงๆเราเวิร์กช็อปด้วยกันเยอะมากก็รู้สึกว่า
ครับ
น่าจะโอเคไปไปด้วยกันได้แล้วก็เดี๋ยวรอรอเปิดกล้องน่าจะไปเจอของจริงแล้วเรามาดูว่าการทำงานจะเป็นยังไงครับผมอืม
ใช่ครับ
เล่าบรรยากาศตอนเวิร์กช็อปให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ก็เหมือนพวกเราแบบอ่าอย่างนานิกับพี่ๆคนอื่นใน จี เอ็ม เอ็ม อย่างเงี้ยก็อาจจะเคยเจอกันแล้ว บ้างแต่ว่าผมไม่เคยเจอใครเลย ก็เหมือนแบบได้มาเจอกันครั้งแรกแล้วก็แบบ เหมือนทำความรู้จักกันไปไปไปในตัวด้วยใช่ครับก็เหมือนละลายพฤติกรรมแล้วก็แบบว่าเข้าซีนด้วยกัน
อ่า
ครับ
ตอนลองเข้าซีนด้วยกันครั้งแรกเป็นไงคะ
เฮ้ยดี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 
ดี ดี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 
ดีดี
พูดพูดแบบบวกบวก
ไม่อยาก ไม่เราไม่พูดเยอะดีกว่าจริงๆอยากให้ไปรอดูในเรื่องถ้าพูดเยอะเดี๋ยวแบบมันไม่ตื่นเต้นไงแต่เอาดีดีไปก่อนแล้วกันครับดีดี
หนักใจอะไรกันไหมเอ่ย
ไอ้นะครับ
มีอะไรหนักใจกันไหมคะ
ไม่มีครับ น่าจะหนักใจเรื่อง เรื่องหุ่นอย่างเดียว
แต่สกายกัดฟันนะ
อ้าวหนักใจอะไร
ไม่ไม่ไม่กัด กัดกัดริมฝีปาก
อ้าวมีเรื่องหนักใจนะ
ไม่มีไม่มีครับก็จริงๆอ่าเรารู้จักกันมาก่อนหน้าแล้วก็เลยแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบมี มีปัญหาอะไรในการแบบว่าปรับตัวกันมาก
ใช่ครับจริงๆง่ายง่ายคุยกันง่าย
ใช่
ทุกอย่าง happy ทุกอย่างโอเคครับ
แต่เดี๋ยวรอเปิดกล้องแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าการทำงานจะเป็นยังไงเพราะแบบยัง ยังไม่ได้ลงสนามจริงตอนนี้คือสนามซ้อมอยู่
ใช่
โอเคเนาะงั้นก็ ฝากแฟนๆเอาภาพเบื้องหลังมาฝากแฟนๆด้วยแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว Merry Christmas แฟนๆกันหน่อย
อะไรนะครับ
Merry Christmas แฟน
Merry Christmas
โอเคครับ
ก่อนปีใหม่เนาะคริสต์มาสก่อน
ไปอ่ะโอเคอ่ะสกายอวยพรเลย <laughs> เราเล่นเราเล่นโอเคครับก็
เออ
Merry Christmas นะครับให้กับทุกคนด้วยนะครับก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับขอให้
Merry Christmas ครับก็ขอให้คริสต์มาส
ครับผม ปีใหม่นี้
เอ่อโอเค
มีความสุขเอาไม่ถูกเหรอ
ถูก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 นะ
โอเคก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ทุกคนได้เจอซานตาคลอสครับผมว่าการเจอซานตาคลอสเนี่ยจะเป็นสิ่งที่โชคดีมากเลยนะเพราะยังไม่มีใครเคยได้เจอเลยถูกไหมตัว
เฮ้ยเราเคยเจอแล้ว
อ้าว เคยเจอได้ไงอ่ะ เอาเป็นว่าสกายโชคดีผมโชคร้ายอะดิ
เอาก็บอกอยากไปเมืองหนาวไงไปหาซานตาคลอสเนี่ย
ใช่
ไปดิ
แต่ซานตาคลอสต้องขี่กวางนะ
ใช่ เอ๊ะนี่นี่เล่นเรื่องเดียวกันไหมเนี่ยทำไมดูแบบ ไม่ connect กันเลย
เออ ไม่ในในเรื่องพวกผมไม่ถูกกัน
ต้องต่อยกัน
ตอนนี้ดีกันจริงๆจริงๆก็แค่เป็นจริงๆอ้าวพูดอะไรไม่พูดไม่รู้เรื่องละ
อย่าอย่าเอาโอเคหยุดแค่นี้เดี๋ยว spoil
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพูดเยอะกว่านี้จะ spoil
โอเคครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ